Yo what up สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปการเปิดรางวัล rank หนึ่ง futchamp ใน promo Centurion ทีมหนึ่งนะครับทุกคนรางวัล rank หนึ่งก็คือ สิบห้าศูนย์ futchamp my G ไม่ใช่ของผมแต่อย่างใด bro เป็นของช่องแชทนะครับ ที่เขาจะมาโชว์passion และความ sweaty รางวัลของเขาในคลิปนี้กันนะครับทุกคนรวมถึงไม่ได้มีแค่รางวัล futchamp สิบห้าศูนย์ แต่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีคลิปการเปิดไอคอนของผมนะครับ แล้วก็การเปิดไอคอนของเหล่าบรรดาช่องแชทนะครับผมมารวมกันอยู่ในคลิปนี้นะครับแชทถ้าเกิดใครชื่นชอบกันก็อย่าลืม my G รบกวนทุกคน support my channel my G รบกวนกดไลค์กด Subscribe for free bro ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้กด sub นะครับแชทโอเค Let's get into the content my G. Here we go. Here we go bro. This guy มีไอคอนมาฝากพวกเรา my G เขาบอกว่าเขาแอบเปิดคนเดียวไม่ W เลย bro ต้องการโพล่าแพ็กลัก daily for save his life my G พร้อมแล้วไปเลยโบโบพร้อมแล้วไปเลย my G. Here we go แชท วิวมันสามสิบ frame rate เหมือนกัตตูโซ่เลยว่ะ bro Oh my god God cook cook อ๋อแสบตา โอ้แสบตา เห็นแค่เงากูก็จำได้แล้ว โอ้โหแสบตาไปจีเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างกับเพื่อตัวนี้ bro ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นเงากูก็จำได้แล้วไอ้เหี้ยคนรักเก่าไปจี Here we go bro R T T K Party Back เปิดยังไงให้พ้นยูโรป้า bro Total Rush Walk out Total Rush bro Alright bro W rotation my G W rotation bro อย่างน้อยก็แปดแปดแปดเก้าแปดสิบหกอย่างน้อยๆก็แปดแปดแปดเก้าแล้ววะ นึกถึงตอนนักคอมขายพระเลยอะ Here we go แชท A B C icon done my G ได้เวลา moment หนึ่งความเชื่อ bro W roulette in this channel again bro เฮ้ย ไอ้เฮียยังไม่ได้เก็บ ยังไม่ได้เก็บ แตก แตก ยังไม่ได้เก็บ ไอ้เฮียจบเลย จบ แล้วไม่ซ้ำด้วยไอ้เฮียแล้วแตกต่างหากไอ้เฮียเอ้ย อยากลองของโพล่าแพ็กลักที่หน้าจอเหรอ W Chelsea fan for you bro ขอได้ Chelsea Legend ไหมดิ W Chelsea fan for you bro. Let's go Chelsea Legend for you bro bro What we got? Alright my G หน่วยก้านดีแชท โอ้ W my G มาเกเล่ W แชท W W เฮียมาเกเล่จริงปะเนี่ย Chelsea Legend Yes โพล่าแพ็กลัก still alive bro. Yes W bro โพล่าแพ็กลัก still alive my G ให้โลกรู้ว่าโพล่าแพ็กลักวิ่งใช้ได้ผล bro นายคือ W player my G rank หนึ่งแชท rank หนึ่งใน Centurion ทีมหนึ่งทุกคนยกดีเจม อุ้ย Centurion มาอันแรกเลย หูแมคเคนซี่ใช่ปะแมคเคนซี่ปะแดมผมไม่รู้เรตติ้งเท่าไหร่แมคเคนซี่อ่ะแปดสิบสี่โอ้โหเฮียการ์ด promo ในเดือนพฤศจิกายนแปดสิบสี่โอ้ได้ walk out เดียวไหมจีโอ้ dude อยากเห็นทีม rank หนึ่งโบมีคนอยากให้นายโชว์ทีมว่ะอยากให้นายโชว์ทีมแล้วก็โชว์แท็กติกด้วยมีคนบอกมาแปดสิบสองคูณสามสิบครับ Centurion เปล่านบใช่ไหมอันนี้คือไม่เซนใช่ไหมโบอ่าฮะโฟเดนปะน่าจะ W โฟเดน W โฟเดนโบ double ชาก้าเกนไอ้เหี้ยชาก้า love him so bad วะการนี้ชาก้า love him so bad วะแชท <laughs> alright แชท alright not bad โบ not bad rank หนึ่งทีมโบ insane นะผมว่าฮีโร่พึบอะเห็นแล้วเมื่อกี้ปาแปงเอาเว้ยโบโอ้ปาแปงนะเว้ยแชททำเป็นเล่นปาแปง rank หนึ่งโบก๊อปโค้ดได้ไหมจีนะครับผมใครอยากทำเล่นตาม วายเพย์เมเกอร์ด้วยว่ะไอเชี่ย rank หนึ่งนะ rank หนึ่งนะโบ rank หนึ่งแท็กติกนะใครอยากได้ก็ไปกอแคปได้แล้วโบนี่ยังไงแปดสิบห้าคูณสิบครับโบไอเชี่ยแปดสิบห้าคูณสิบยังไม่ได้ Centurion เลยเหรอวะแชทนี่ครับโบได้อะไรเนี่ยเอ่อโกเบลวะแปดสิบห้าคูณสิบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ promo นี่มันเศร้าจัดเลยนะไอ้โบอู้ W แชท Money to you my G Money to you แผลอะไรโต้กลับดี อันนี้ไม่รู้เลยว่ะโบซาลิบาแอสเบลชิงชิง my G สองแสนสองแสน to your account โบซาลิบา and ลูดิเกอร์แปดสิบเก้าคูณสองโบ promo เปล่า ไม่ promo ว่ะ ถ้าได้ promo จากแพ็คนี้มันจะดีมากเลยนะเว้ย เฮ้ยวีนี้วีนี้ซิอุสบัลลงดอบัลลงดอ winner my G วีนีซิอุสโบ Here we go chat Damn <laughs> บัลลงดอ ชาวเน็ตบอกมาว่าบัลลงดอโบ โอ้โห congrats โบโบ rank หนึ่ง payout congrats dude Let's get W from the chat แล้วโบได้วีนี้มาแล้วนะเว้ยแล้ว base icon เนี่ยผมบอกเลยนะเว้ยวีนี้แม่งดึงเลยไอคอนโบละเอาจริงโบมีกลิ่นแล้วนะเอาจริง ขอดูไอคอนบราซิลได้ปะ Alright chat Oh my god เฮ้ย W W อยู่ดีอะเลฟยาชินไม่ดีเอ้ย W anyway bro The best the best icon goalkeeper แล้ววะ ninety-two ยาชินแชท W bro แพงแน่นอนอะแพงแน่นอนแชท W แชท rank หนึ่ง pay out right now bro โอ้ how much how much แมจีต้องแชทอยากเห็นไปแล้ว bro แชทไม่ได้ฟังผมเลย W ไหมครับ โคตร W bro โคตรจะโมเมนต์ขอดูละขอดูราคายาชินหน่อยดิ ยาชินใน พี ซี เท่าไหร่อ่ะ โบได้ซาลิบาลูดิเกอร์ได้วีนิมา โบมีการินชา first owner ด้วยเหรอ โอ้ลีดูด